จากวัด ไปทำบุญวัดอมรามาตอนเช้าก็ ห้าโมงครึ่งก็กลับมาถึงบ้านมาถึงบ้านเนี่ยก็ล็อกประแจเข้าบ้านก็ล็อกประแจเพราะอยู่กันสามคนมีแต่ผู้หญิงห้องข้างๆเขาก็ไม่อยู่กัน ฉันก็เลยล็อกประแจแล้วก็เข้าไปกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็ไหว้พระไหว้พระภูมิเจ้าที่เสร็จแล้วฉันก็นอน นอนในตื่นขึ้นมาสองบ่ายสองโมงกว่าก็ได้ยินเสียง โซ่มันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก หลานสาวก็บอกว่าไปดูหน่อยที่ยายว่าใครมาเออไม่เป็นไรหรอก ใครจะมาก็ช่างมันเข้าไม่ได้หรอกเราล็อกประตูไว้แล้วน่าคงพวกเซลล์มั้งฉันก็ว่างี้ ก็ก็นอนนอนแต่ก็นอนไม่หลับ ก็นอนเล่นๆอยู่ แล้วบอกบ่ายสามโมงครึ่งฉันก็เลยออกไปบ้านจะไปทิ้งขยะแล้วก็จะไปซื้อกับข้าว พอดีออกไม่ได้ ออกไม่ได้ฉันก็เลย เอาเทียนมาหล่นว่าใครมาเอาข้าวมาหยอดโหลมันเลอะอยู่ ดูมันเจ ก็เอาละ เอาเทียนมาหล่นหล่นก็ออกไปเป็นน้ำนิดนิดนิดมันก็ไม่ออกทำไงก็ไม่ออกก็เลยโทรเรียกจ่าคิง จ่าคิงให้มาดูหน่อยเขาก็มาดู มาดูมาสกัดช่วยกันสกัดสามคนก็ไม่ออกทำไงก็ไม่ออกก็โทรเรียกลูกชาย โทรลูกชายว่าเอาไบเบอร์มาตัดกุญแจหน่อยแม่ออกไม่ได้ไม่รู้ใครเอากาวมาหยอดกุญแจไว้ ลูกชายก็เอากุญแจมาเอาไบเบอร์มาซึ่งก็มาตัด มาตัดกุญแจตัดโซ่แล้วก็ตัดกุญแจออก แล้วเจมแต่แล้วเจมก็เลื่อยก่อนเลื่อยก็ไม่ออกเลื่อยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ออก
ว่าไงบ้างเขาเล่าว่าเขาบอกว่า
ก็บอกว่า บอกว่านี่นะนี่ได้นี่ไปหลบได้หลบไปนะ ถ้าถ้าเจอเมื่อไหร่แล้วโดนแน่โดนแน่นอนเขาไม่ยอมหรอก เอาเขามาแล้วไม่ส่งเขา
ค่ะให้คุณยายเล่าหน่อยค่ะว่าไปกู้อะไรมายังไงเท่าไหร่คะ
ลูกสาวเป็นคนกู้
ลูกสาวเป็นคนกู้ค่ะ
ค่ะ
ประมาณกี่วันกี่เดือน
ก็ถ้าดอกลอยเนี่ยส่งวันละสองร้อยต้นก็ไม่ลดเลยส่งแต่ดอกไปวันละสองร้อยถ้ามีต้นคืนก็คือไม่ต้องส่งแล้ว
ก่อนหน้านี้เขามีการข่มขู่อย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็อย่างอื่นไม่มีหรอกค่ะเขาบอกว่าจะให้เจอแล้วกันเจอก็เจอแน่เขาไม่ยอมหรอกไงเขาก็ไม่ยอม
เรามีกู้แบบนี้กี่กี่เจ้ายังไงยอดละเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
ที่ที่พูดกับฉันเจ้าเดียวค่ะ
สรุปที่ผู้หญิงกู้มาตอนนั้นตอนนี้กี่กี่ยอดแล้วครับ
เท่าไหร่
ยอดประมาณสี่หมื่นส่งวันละสองพัน
รวมทั้งหมดทั้งทั้งหมดทุกเจ้าสี่หมื่น รวมเป็นดอกต่อวันคือสองพัน
สองพันจ่ายสองพันตอนนี้
สองพันนี่คือทุกเจ้ารวมกันถูกไหม
สองพันนี่คือส่งทั้งดอกทั้งต้นรวมกัน
คือรวมดอกเลยทุกเจ้ารวมกัน
ทุกเจ้ารวมกันอ๋อ
เจ้าละห้าร้อยเจ้าละสามร้อยสี่ร้อยเงี้ย
ดอก
ส่งส่งทั้งต้นทั้งดอกเลยต่อวัน
อ๋อ
เจ้า
ไปไปไปได้ไปเอามาจากไหนครับ
มันเช่นว่าถ้าว่าส่ง สามพันนี้บางคนก็ส่งร้อยเดียวเงี้ยส่งร้อยเดียว
แต่เจ้าที่หนักสุดเนี่ยมันจะเป็นเจ้าที่เป็นเขาเรียกดอกลอยหมื่นหนึ่งเนี่ยต้องจ่ายดอกร้อยละหกสิบต่อเดือนคือผ่อนดอกจ่ายทุกวันวันละสองร้อยสองร้อยสองร้อยไปเรื่อย
หมื่น คือต้นไม่ไม่ยุบ
ไม่หักต้น
ๆไม่หักต้น ก็ตีสักหกสิบต่อเดือนเจ้านี้ก็จะโหดหน่อยนะที่จะไปข่มขู่เขาด้วย
เอ แล้ว ขออนุญาตถามคุณยายกับลูกสาวว่าไอ้แก๊งเงินกู้เนี้ยไปไปติดต่อหรือใครแนะนำมาเขามาจากไหนได้ยังไง
เขาเขาแจกใบปลิวค่ะ
อ๋อ
แจกใบปลิวแล้วเราก็โทรหาเขา เขาก็มาดู
ตามติดเขาไปอะไรพวกนี้ป่ะฮะ
แจกตามหมู่บ้านตามถนนอะไรเงี้ยค่ะ
มีมี เอกสารไอ้แผ่นตรงนั้น
แต่ท่านไม่เคยรู้เรื่องเขาหรอกท่านห้ามเขาแล้วไม่
ไม่มีแผ่น
ทิ้งไปแล้ว
ให้เอาไม่ให้เอาอย่างเดียว
ทิ้งไปแล้ว ให้เจอนะ ถ้าเจอเจอแน่เขาจะทำร้ายอะไรเงี้ย
มีประจาน
หนูก็เลยไม่กล้าออกไปไหน อยู่แต่ในบ้าน
มีประจานมีอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
มีมาโวยวายหน้าบ้าน
มีโวยวายหน้าบ้าน
แต่ละวันที่เขามาทวงนี่เขาจะผลัดเปลี่ยนกันมา
เขาก็มาคนเดียวแล้วมามาคน
คนละเซลล์คนละเซลล์อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
เดียวค่ะแต่วันแรกเนี่ยมา
ก็มา
มาห้าหก
มีหกเจ้าเขาก็มาตาม
แต่แรกมามาทุกคนมาทุกคนวันแรก
มา
เขารู้จักกันไหม
นะ
เขารู้จักกันไหมครับถึงว่าห้าหกเจ้าที่เราไปกู้มาเนี่ย
ไม่ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกัน
ท่านไม่รู้จักหรอกเพราะ
มันคนละสาย
อันอันนี้
มันจะอยู่แถวปทุมไอ้พวกเซลล์อ่ะ จะอยู่แถวปทุม ปทุมรังสิตอะไรพวกนี้
โอเคก่อนก่อนไปนะครับเราคนถามพี่พี่เอกครับเมื่อวานที่เข้าไปช่วยแล้วยังไงขั้นตอนต่อจากนี้มันจะยังไงครับพี่
ครับ
ก็
คือ
เข้าไปช่วยแล้วก็เอาสกัดมาสกัดยายจ๋า
พี่เอกเล่าให้พี่เอก
ครับ คือคือเคสนี้เนี่ย เดี๋ยวรอให้เจ้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนก่อนนะครับ ว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเป็นเซลล์เงินกู้จริงไหมนะครับ อันนี้สิ่งแรกต้องต้องให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยเดี๋ยวสืบสวนสอบสวนก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้กุญแจ กุญแจที่เราไปตัดมานะครับ เนี่ยเนี่ยที่เขาทำ คือ ถ้าเกิดว่าเป็นเซลล์ปล่อยเงินกู้จริงเนี่ยผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันก็ทำนาบนหลังคนอยู่แล้ว นะครับ ดอกเบี้ยคุณเนี่ยร้อยละยี่สิบร้อยละหกสิบบ้างเนี่ยมันก็หนักมากพออยู่แล้วสำหรับพี่น้องคนจนนะครับ เขาสู้คุณไม่ได้หรอกอย่าไปทำเขาเลย ถ้าเป็นเซลล์จริงๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอให้สืบสวนสอบสวนก่อนว่าใช่ไม่ใช่นะ